ทรัพยากรไทยที่สามารถไปไกลได้ระดับโลกเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ว่าเอาอันแรกก่อนสำคัญที่สุดที่ทุกคนน่าจะคิดถึงเลยก็คือเรื่องของอาหาร ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆฝรั่งชอบมากอาหารไทยไทยสตรีทฟู้ดเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่ดึงดูดคนเข้ามาท่องเที่ยวในไทยได้เยอะมาก จริงๆแล้วเนี่ยผมมองถึงว่าเราสามารถส่งออกหลายๆอย่างไปได้ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้แปรรูปข้าวหอมมะลิซอสต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆ น้ำปลา น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นตัวอย่างของสินค้าที่เราสามารถไปไกลได้ระดับโลก อันที่2นะครับก็คือสมุนไพรผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆนะครับจริงๆประเทศไทยเนี่ยค่อนข้าง well known ในเรื่องนี้เหมือนกัน สมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมาแปรรูปมาทำเป็น Product มาทำเป็นสินค้าเพื่อส่งออกให้กับต่างประเทศได้เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คืองานฝีมือไทยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับแฟชั่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผ้าไทยหรือว่าผ้าไหมไทยเนี่ยจริงๆก็เป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในต่างประเทศ เราสามารถนำสิ่งนี้ไปสู่เวทีโลกได้เช่นกันครับข้อ4นะครับก็คืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือ Creative Economy เนาะจริงๆอันนี้เนี่ยลิซ่าเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมีน้องๆมีพี่ๆที่มีความสามารถในอุตสาหกรรมนี้เยอะแยะมากมาย ที่เราสามารถสู้ในเวทีโลกได้อย่างสบายๆเลยครับ